สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นกะกลางคืนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาต่อ part ที่สองกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม อ่า นะครับ เมื่อวานนะครับเราเล่นถึงตรงนี้นะครับ เราก็พักไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเล่นต่อ ไหนเปิดตู้เย็นซิว่ามีอะไรกินหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะสงสัย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อของกิน เรา <laughs> ต้องทำไงต่อครับ เราต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนไหม เปลี่ยนแล้วนี่หว่า อ่า เราก็ต้องออกข้างนอก ฉันต้องเอาลมไปด้วย อ๋อ ข้างนอกฝนตกนี่เอง เราต้องเอาลมไปด้วยเหรอ อุ้ย แล้วใครที่ไหนเขากางร่มกันที่ในบ้านวะ เอ้า เฮ้ย มีคนเคาะประตูอะครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้มีคนเคาะประตูครับ แล้วใครแม่งมาเคาะประตูกลางดึกอย่างนี้วะ ฝนก็ตกด้วย เฮ้ย กล่องจด กล่อง กล่องพัสดุเหรอครับ ไหนลองเปิดขึ้นมาดูซิว่ามันคืออะไร มีคนส่งมาให้เราดูเหรอ อืม น่าสงสัย น่าสงสัย ปิดประตูห้องก่อนเลยเดี๋ยวยุงเข้า อ๋อ มันเป็นเทปวิดีโอนะ ลองเปิดดูหน่อยซิว่ามันคืออะไรนะครับ อ่า มาดูกัน อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันมืดอ่ะ มันเหมือนเป็น ตึกร้างนะ ตึกร้างแล้วมีไอ้เส้นเหลืองๆ น่าจะเป็นหลังร้านเราปะวะ ใช่ปะ หลังร้านเราแน่เลยอ่ะ น่าจะใช่นะครับ ไงต่อเลย อ๋อ ดูเสร็จแล้วนะครับ กินเป็นโตะได้ไหมเนี่ย ขนมขบเคี้ยว กินไม่ได้นะครับ แล้วก็ออกทำงานเลยแล้วกัน แล้วก็ปิดไฟปิดอะไร ไปทำงานก่อนนะครับ เจอกันครับ ปิดตัวให้ โอเคครับ เจอกันครับ เอาเราเป็นผู้ชายนี่หว่า ต้องพูดว่าค่ะ ไปทำงานแล้วนะคะ เจอกันค่ะ โอ้โห ฝนตกหนักมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนนะ เขื่อนบอกว่าวะ โอ้ ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่จำทางไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเดินหลงแบบหลายรอบมากเลยเกมเนี้ย หลงแบบหลงเป็นเอาตายอ่ะ หลงตายอ่ะ หลงแล้วหลงเลยอ่ะ อ่า เจอบันไดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงบันไดกัน ตรงเนี้ยจำได้แล้ว ตรงเนี้ยจำได้แล้ว อ่า แล้วก็ลงบันไดอีกขั้นหนึ่ง บันไดแดง บันไดสนิม เถอะ ยังไงต่อครับ ตรงเนี้ยผมเริ่มจำไม่ได้ละ ทางเนี่ย มันมืดมากเลยอ่ะ เดินตรงปะ ถามใครวะ <laughs> รู้ไหมเนี่ย แล้วก็เลี้ยวปะ ใช่ปะเนี่ย โอ้ย น่าจะผิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวครับ ผมเริ่มจำทางไม่ได้แล้ว ไปทางไหนต่ออ่ะแล้วฝนก็ตกหนักมากเลยเอ้ยเจอแล้ว อ้าวเฮ้ยทำไมวันนี้ วันนี้เดินเจอสะพานแปลกๆวะ เจอเร็วเจอเร็วมากนะครับ คุณลุงมาปะเนี่ยคุณลุงคุณลุงที่ขออาหารน่ะมาไหมครับ ไม่อยู่อ่ะ สงสัยคุณลุงเขาคง ไปอยู่ที่อื่นแล้วมั้ง ถ้าเกิดแล้วเขามาเขาก็มาอีกอะเนาะ สวัสดีครับมาทำงานแล้วค่ะ อ้าวรุ่นพี่ฮัลโหล รุ่นพี่ไม่มาทำงานเหรอครับ รุ่นพี่ไปไหนครับปกติจะยืนตรงหน้าเคาน์เตอร์นะ ไม่อยู่เหรอครับ ฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่เปล่า เอ่อ เอ่อ บู เออ เป็นไงอะ เป็นไงโอเคโอเค เออฉันแค่ต่อไปนี้ฉันจะไม่ฉันจะไม่ไปทำแบบนี้แล้วนะขอโทษที รุ่นพี่มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงจะมาแกล้งกูทำไมเนี่ยเฮ้ย กูตกใจหมดเลยเย็ดแม่ โอ้ยไอ้แว่นปะอีตบแว่นมากเลย เอ๋ ช่วยเอาของไปเติมที่เชลฟ์หน่อยได้ไหมคือร้านเรามีคติตามใจว่าของห้ามหมด โอเค จากผู้จัดการเราต้องไปเติมของใช่ไหม อย่าเล่นอย่างนี้นะไอ้ไอ้แว่นเอ้ย เฮ้ยปั๊มปั๊มก่อน ไป เอาเชี่ยหายเลย ดูดิครับแม่งแกล้งผมแม่งก็ไปเฉยเลยอะทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ยโอ้โห เฮ้ย นายนายแกล้งเราอย่างนี้ไม่ดีนะเราเป็นผู้หญิงนะเว้ย เราอยู่คนเดียวนะ นายมาเล่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้ฝนก็ตก เราต้องเอาของมาวางไว้ที่เชลฟ์ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องไปที่ห้องสต็อกข้างหลังของร้าน เปิดไปเข้าไป เอา มาม่าหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นพวกเลนะ ไปวางที่ชั้นเลใช่ไหมโอเค ชั้นเลเหรอ ไหนวะ ชั้นที่ว่างๆอยู่นี่ไง วางจ้าเรียบร้อย ต่อไปเราก็ต้องเอา พวกซูชิน่าจะเป็นพวกข้าวปั้นนะอ้าวรุ่นพี่สตาร์ทรถแล้วกลับบ้านแล้วดูดิ แม่มาแกล้งเราให้กลัวแล้วก็กลับบ้าน โอ้ยไม่น่ารักเลยอ่ะ ชูชิหรอ ชูชิอยู่ไหนนี่ไงอะไรนี่คืออะไรอ่ะ เฟรนช์ฟราย เฟรนเอ้าใครปิดประตูฮัลโหล เฮ้ย มีคนล็อกประตู สวัสดีครับ มีคนอยู่ข้างนอกไหมมีช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อยฮัลโหล เฮ้ยใครล็อกประตูวะ กล่องอะไรวะเนี่ย กด Q เพื่อ drop item อ้าวกูอ๋อกด Q เพื่อ drop item อ๋อนี่ไงมันมันคือชูชิไม่มันคือข้าวปั้นฮัลโหลเปิดประตูให้หน่อยครับลูกค้า เฮ้ย มีคนแกล้งเราเหรอวะ ใครมันแกล้งอ่ะเมื่อกี้ผมยินเสียงมีคนเปิดล็อกอ่ะ วางก่อนเลยใครแกล้งวะผีเปล่าเคนโตะเคนโตะคุงเปล่าเคนโตะคุง จากจาก part ที่แล้วเคนโตะมีป้าคนนึงมาถามเครื่องเคนโตะคุงนะครับว่าเคนโตะอยู่ไหนเคนโตะอยู่ไหน ผมว่าเคนโตะน่าจะมาแกล้งเราหรือเปล่า ผมน่านะผมว่าน่าจะมาแกล้งเรานะครับ เฮ้ยลูกค้ามาแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้า สวัสดีครับอุ๊ยใครอ่ะ คุณลุงเหรอคุณลุงมาทำอะไรครับ อ้าวดี พอดี ฉันรู้มีคนบอกว่าแอร์ไม่ทำงานใช่ไหม บอสที่เนี่ยเขาให้เงินฉันดีมากเลย ฉันเดี๋ยวฉันมาทำงานให้นะ โอเคครับไม่มีปัญหา มาทำเรื่องแอร์ครับสงสัยจะเป็นช่างแอร์ในตำนานครับโอ้โหไปแล้วครับ ไปดูตู้คอนเทนเนอร์ข้างนอกนะครับรู้สึกว่าแอร์จะมีปัญหานะ เอ้ยเอาเอาเอาประตูเนี่ยผมว่าประตูมีปัญหาก่อนเลยอันดับแรกเนี่ยผมว่าลุงเนี่ยมีปัญหาผมว่าประตูเนี่ยประตูอะลุง ประตูเนี่ยประตูดีเลยลุง มันทำให้ผมเนี่ยตกใจ และไม่มีขวัญกำลังใจในการทำงาน เปิดดูคอมสักหน่อย มีใครอยู่หรือเปล่าครับมีอะไรผิดปกติไหม โอ้คุณลุงเขาก็เดินไปหลังร้านแล้วครับอ่า เราต้องเดินไปดูเขาไหมน่าจะเดินต้องเราต้องเดินไปดูกันนะเผื่อว่าเขาต้องการอะไรยังไงหรือว่าจะให้เราช่วยตรงไหน เขาจะได้บอกเรานะครับ อ่า ออกจากเคาน์เตอร์กันก่อนเลยละกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะไปที่หลังร้านกันเลยนะครับ ไป ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม เราเอาของไปวางหมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่แล้วครับ เดี๋ยวเปิดไปดูหลังร้านที่ว่าคุณลุงยังอยู่หรือเปล่าครับคุณลุงเอ้า ตกใจหมดครับคุณลุงครับ คุณลุงคะมีอะไรเสียไหมคะ เป็นอะไรปะคะคุณลุงลุงคะ ลุงดูอะไรคะลุง เอ้าลุง ลุง ลุงจะไปไหนครับลุงไม่เอาเอ้าลุงของตกลุง ลุงทำของตกครับลุง ลุงไอ้หนุ่มวันนี้ฉันไม่ค่อยยุ่งอะนะ ฉันต้องไปรับงานที่อื่นก่อนนะ นายอย่ามาขวางฉันได้ไหมเอ้าคุณลุงก็นี่ของคุณลุงตกอ่ะเออฉันให้นายเป็นของเลือกกันนะ ไปเจอกันชาว เอ้าคุณลุงเป็นอะไรของคุณ คุณลุงคุณลุงบอกจะมาซ่อมแอร์ให้ผมมาให้มาไขทำไม เอา Open เอ ซี คืออะไรครับไหนลองเปิดดู Open ข้างในเหมือนจะมีของอยู่ เฮ้ย มีจริงๆด้วย กุญแจเหรอ กุญแจที่หายไป นี่กุญแจสีทองซะด้วย เอออยู่ในตู้แอร์ได้ไงครับปิดประตูก่อนเลยเดี๋ยวยุงเข้า ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงแค่เฮ้ยอุ้ยเฮ้ย ป้า ตกใจหมดเลย มาเดินเลยหน้าขาววอกแบบนี้ โอ้ย เมื่อกี้ตกใจจริงกันเนี่ย คุณป้านี่ก็ โอ้ย เมื่อกี้เจอพี่เจอป้าอีกแล้ว วางกุญแจไว้ก่อนได้ไหม วางไว้ตรง วางไว้ตรงนี้กัน สวัสดีครับสวัสดีค่ะ อ่า ห้างเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะ ขอต้อนรับลูกค้าที่มาซื้อขายจับต้องสินค้าที่นี่แค่โอ้ย อุ้ย ซื้ออะไรคะปลากระป๋องเหรอคะเนี่ย โอ้ แป๊บนึงนะแค่เดี๋ยวเช็คตังค์ก่อนนะแค่ ให้สวัสดี ทำไมมาทำงานอะไรอะทำงานอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย ผู้จัดการที่นี่คิดอะไรเนี่ย เอาเด็ก เอาสาวน้อยมาทำงานเที่ยงคืนแบบนี้เนี่ย อยู่คนเดียวด้วยเนี่ย เออ ฉันให้เดี๋ยวฉันให้ เอ่อ ของอะไรสักอย่าง เป็นเครื่องรางป้องกันตัวนะ เออ คืออะไรอะ เครื่องรางป้องกันตัวเหรอครับ อ่า ป้า ให้เครื่องรางป้องกันผีเหรอครับ คุณป้าจะสื่อว่าที่นี่มีผีใช่ไหมครับเนี่ย ฮะ ป้า คุณป้ามาพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ย ผมอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ผมก็กลัวเป็นนะ <laughs> เปิดดูกล้องสักหน่อยเนี่ย อ่า ปกติดี ปกติ เออ เอ้ย เอ้ย ใครคุง เคนคุง เฮ้ย เคนคุงพังร้านครับ เฮ้ย เคนคุง เคนคุงอยากเข้าไป เคนคุง เคนคุง เข้าไปทำไมอะคะ เฮ้ย อะไรน่ะ คืออะไรครับ อะไรหรอ เฮ้ย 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 พลังงาน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผี เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอา เอา อ่ะ เฮ้ย อ่ะ อะไรวะเนี่ย ปล่อยกูไป เฮ้ย ทำไมมัน มัน มัน มันเปิดปิดเองอ่ะ เฮ้ย มันเทคโนโลยีหรืออะไรวะ ผมว่าน่าจะเทคโนโลยี อ่ะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ของเละหมดเลย ของเละหมดเลย เดี๋ยวผมต้องไปดูหลังร้านก่อนนะ ทำไมมันของเละเงี้ย เฮ้ย เก้าอี้มาจากไหน เก้าอี้มัน มันวางตรงนี้อยู่เลยใช่ไหมเนี่ย เก้าอี้อ่ะ ใช่ไหมเฮ้ย โอ้ ตกใจเสียงฝน แม่แม่ เคนคุง เธอเข้าไปทำอะไรในนั้นหรอ เคนคุง ฮัลโหลเคนคุงอยู่เปล่า ฮะ นี่มันตึกร้างวะเนี่ย กุญแจไขวะ โอเคไขแล้วครับจะเปิดเข้าไป ประตูนี้มัน มันเราเปิดแล้วเราไขล็อกประตูนี้ ตอนเปิดอ่ะฉันรู้สึกแปลกๆที่แขนของฉันน่ะเหมือนมันชาๆเหมือนมีความรู้สึกชาๆเหมือนมันเหมือนมีบางอย่างไม่ให้ฉันเข้าไป แต่ว่าฉันจะเข้าไป เข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้หรอเข้าไม่ได้กูก็ไปดิเข้าไม่ได้จริงหรอ งั้นผมก็ออกนะผมไปนะ ไปดีกว่า เจอกันครับเข้าร้านก่อนดีกว่าโอ้ยฝนตก ลูกค้ามาปะครับลูกค้าฮัลโหล เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมันมีคนเล่นคอมเราอยู่เหรอเคนคุงวะน่ะ เล่นเกม พี บี เหรอเคนคุง เฮ้ยนี่เสียงคีย์บอร์ดอ่ะเมื่อกี้เคนคุงเล่นเกมเหรอทำไมไม่ชวนพี่ โอ้มาตีป้อมไม่ชวนกันเลย ลงแรงไม่ชวนกันเลยเหรอเอ้ย ใครวะ แม่เคนคุงมั้ย แม่แม่ครับแม่เคนคุงหรือเปล่าครับ ฮัลโหล ก็จะเป็นแม่ของเคนคุงนะครับมาตามหาลูกว่าเคนคุงอยู่ไหนอ่ะเคนคุงมาเล่นเกมที่ร้านนี่ใช่ไหมอืมทำไมมียันเต็มเลยอ่ะยันคืออะไรอ่ะ เอายันไปแล้วกูไม่รู้ว่าผมเก็บยันก่อนแล้วกัน กันผีได้ไหมถ้าเกิดมันกันผีได้กูจะไปแปะหัวกระบาลแม่เมื่อกี้แหละไหนไหนมามากูมียันแล้วมามาดิ ห้องน้ำหลอนเนาะปิดไปเลยเดี๋ยวยุงเข้า เอ้ย เอายันไปทำอะไรอ่ะสงสัยต้องเอาไปแปะไอ้บ้านร้านนั่นแน่เลยใช่ไหม ใช่ไหมผมเดาถูกไหมน่าจะถูกนะ ไป ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้าโอเค เคนคุง พอดีแม่นายมาหาแล้วก็ทิ้งตั๋วไว้อ่ะตั๋วครับไปดูบอลน่ะสี่ใบเลยนายดูเปล่า เอ่อเปิดประตูเปิดเข้าไปเฮ้ย มีหนูกับคนเนาะนั่งอยู่นะครับใครอ่ะผู้จัดการเหรอ เอ้ย ใครอ่ะ ผู้จัดการ เฮ้ยผู้จัดการตายเอ้าเอ้า เอ้าอะไรเนี่ยเลขสี่คือ นับเวลาถอยหลังเหรอ เอามีหนูตายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ หายไปไหนอ่ะหนึ่งสองสามสี่เอ้ย อ้าตัว เฮ้ย ผู้จัดการ ผู้จัดการตื่นก่อนครับผู้จัดการ ผู้จัดการขา มีคนเคาะประตูครับผู้จัดการ ผู้จัดการน่าจะตายแล้วครับโอ้ยโอ้ยขอหน้าต่างด้วยโอ้ย สี่คืออะไรอ่ะสีเปล่าสีมองเท่งอ้าโอ้ยผู้จัดการตื่นแล้วเหรอฮะผู้จัดการตาแดงเถือกเลยผู้จัดการไปดูอะไรมาครับผู้จัดการดูหนังโป๊เหรอครับเนี่ยตาแดงเลยอ่ะโอ้โหตาแดงเป็นไข่เลือดโอ้ยผู้จัดการดูดิมันคอใหญ่แล้วว่าผมน่ากลัวจัง อ้าว คืออะไรวะ มันคืออะไรครับ เทปวิดีโอ คืออย่างครับ เปิดดูได้ไหม เปิดทีวี คือ เป็นตึกที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วเจอศพผู้จัดการแล้วจะไปทำงานอีกไหมเป็นผมไม่ไปแล้วนะ ผมย้ายออกผมลาออกเลยครับอย่างนี้ต้องลาออกไม่สนใจหรอกลาออกอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยปิดตู้เย็นดิช่วงนี้ขัด ฉันรู้สึกว่าเมื่อคืนฉันฝันไป ไม่น่าจะฝันนะเพื่อน เธอ เธอไม่น่าฝันนะเธอเป็นผมนี่ไม่ทำงานผมกลับบ้านแล้วเนี่ยไปกลับไปกลับบ้านนอกแล้วผมไม่อยู่แล้ว ทำงานที่อื่นละ เฮ้ยเซเว่นที่นี่ก็ยังเปิดทำงานแบบปกติอยู่สินะ ทำไมถึงไม่ปิดไปล่ะครับ ถือว่าเขายังดื้ออยู่ ยังรั้นอยู่ไง เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์รุ่นพี่เอ้า รุ่นพี่ รุ่นพี่ไปไหนครับอย่าบอกนะว่าแอบในตู้อ่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย แอบเอา รุ่นพี่ไม่ทำงานเหรอครับเอ้า ไม่มีให้ปั๊มด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่มีให้ปั๊มเลยเหรอครับ ไม่มีเพลงด้วยอ่ะคือคือปกติมาต้องมีเสียงเพลงนะ คือ ปกติเรามาทำงานอ่ะต้องมีเสียงเพลงดนตรีแบบคลออยู่อ่ะเออ พวกปิโนอย่างเงี้ยแต่นี่มันเงียบแปลกๆอ่ะ คืออะไรอ่ะ ปั๊มก็ไม่ให้ปั๊มอ่ะเฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันมันโดนปิดไปแล้วอ่ะ กลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้เปิดทีวีด้วย เปิดทีวีดูชิงร้อยชิงล้านซันชัยเดย์ดีกว่าเออ อะไรวะ เฮ้ย แปลกๆแล้วนะ มันแปลกๆก็นะดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิ เผื่อจะมีเบาะแสอะไรสักอย่าง เฮ้ย เคนคุง เคนคุงนั่นนายหรือเปล่า ทำไมนายเดินแบบนั้นน่ะนายจะไปไหน เฮ้ยแป๊บนึงโอ้กดผิดนี่ไง เคนคุงนายทำอะไรหรอ นายเดิน มาตรงนี้ โอเค นายมาตรงทีวี แล้วก็ยืนดู โอ้ทีวีนี่มันไม่สวยเลยอะพอดีว่าใช้มันใหญ่นะ อ่าแล้วก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมที่ผมดูเมื่อกี้นะ เหี้ย ไอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยมันเล่นยังไงเนาะ แล้วก็เปิดทีวีตามมาแล้วว่า โอ้พระเจ้า อืม เอา กูเปิดทีวีติดหมดแล้วอ่ะไงต่อ ฮะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง ผู้หญิงนะร้องไห้อยู่นะในห้องเก็บของ เฮ้ย เนี่ยร้องไห้เหรอเคนคุง นายเป็นไรหรือเปล่า อ้าว ไอ้เชี่ยกูตกใจหมดเวน ไอ้ห่ากว่ากูจะแก้ปริศนามึงได้เนี่ยไม่ได้เอาไม่ได้ง่ายนะกูปวดหัวตั้งนานแล้วเนี่ยเมื่อกี้ กว่าจะจบทีเย็ดแม่โคตรนานเลย เฮ้ยลูกค้ามาเหรอ สวัสดีเสวัสดีค่ะลูกค้า อ้าวไม่มีนี่หว่ามีเทป ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย กล่องปริศนา มีวิดีโอตรงนี้เหรอ อ๋อมันมีเลือกให้ดูระหว่าง เปิดดูทิ้ง กับส่งให้คนอื่น ทิ้งเลยไหม กูว่ากูทิ้งแม่งเลยกัน ไม่ต้องดูหรอกไร้สาระ ทิ้งไปเลย โอ้ จบสักที ไม่ดูแล้วทิ้งไปเลย ไหน จะเอ๋คืออะไรครับเนี่ย คืออันนี้คือเราจบแบบผิด ending ป่ะ จบแบบไม่ดีไหม ฉัน ขยับไม่ได้ ฉันขยับไม่ได้เหรอครับ อย่าบอกนะว่าจะมีผีมา เฮ้ย อะไรตะคุ่มตะคุ่ม เออ ending two จบแบบ ending จบแบบ อ๋อ มันมีจบหลายแบบเหรอ <laughs> โอ้ย เย้ จบแล้ว ถึงแม้จะไม่จบสวยก็ตามแต่ก็จบแล้วครับ เย้ <sighs> จบสักที ในที่สุดฉันก็จบแล้วทีนะ เกมแบบนี้ ก็นะครับ ใครชอบเกมแบบนี้ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร เกมผี เกมนู่น เกมนี้ เกมนั่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดผมมีเวลาจะเล่นผมก็จะเล่นให้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่ไหวแล้ว เกมนี้ ทำให้ผมแบบ ปวดหัวมากเลยนะครับ กับเดินก็มืด ปริศนาก็ยากชิบหาย ก็ ขอจบที่นี้กันนะครับ ไว้เจอต่อไปคลิปหน้า เจอกัน